ถือดีๆยืดแขนออกนิดนึง
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง BOKEH TV นะคะ วันนี้นะคะโบเก้นะคะอ่าไม่ใช่เรียกว่าโบเก้แล้วกัน วันนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันเกิดของน้องโบเก้นะคะทุกคน วันนี้เราก็จะไปเอิมไหว้
ไหว้พระทำบุญ
ไหว้พระ ที่อะไรคะ
ทำบุญทำบุญ
ทำบุญหรือเรียกว่าวัดผาซ่อนแก้วนะคะ
ไม่ใช่
ผาซ่อนแก้วอยู่เพชรบูรณ์นู่นลูก
โอเค วันนี้คุณพ่อกับคุณแม่จะพาหนูไปไหว้พระและทำบุญ เนื่องในวันเกิดหนูจ้ะแค่นั้นค่ะอยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็น
ครับ
ตำบลวังยาวอำเภอเมียงจังหวัดมหาสารคามโอ้อำเภอเมืองครับผมไม่ไกลมากนะครับแล้วก็จริงๆเช้าวันนี้ว่าจะให้คุณแม่กับคุณโบเก้ ตื่นเช้าทำบุญตักบาตรใช่ไหมลูก
ใช
แต่ว่าแม่ก็โอ้โหแม่แบบตื่นเต้นลุ้นดีใจหลายครับเพราะว่าวันนี้วันพระค่ะ
่ What?
แม่ก็เลยไม่ต้องตื่นเช้าค่ะ <laughs> แม่บอกอย่างนั้นค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดเนาะยังระบาดอยู่นะลูก
ใช่ค่ะทุกคน
อ่าดังนั้นเวลาที่เราจะไปทำบุญตักบาตรอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องสวม
อัตกดค่ะหน้ากากอนามั
อ่า
ย
โอเคครับผมจุดสังเกตที่เห็นชัดก็คือจะมีองค์มหาเจดีย์ศรีมหาสารคาม
ใช่ค่ะ
องค์สีทองอารามใหญ่องค์ใหญ่
เดี๋ยว
มากครับ
เรามารอดูกันนะคะทุกคน
เรามาถึงหรือยังเนาะ
ถ้าถึงแล้วเดี๋ยว
ยังเห็นหรือยัง
เฮ้ยถึงแล้วค่ะทุกคน
เห็นหรือยัง
เห็นไหมคะ
เป็นไง
อันใหญ่ๆอะค่ะ
นั่นแหละ จำได้หรือยังคราวนี้
จำได้แล้วค่ะ
จำได้แล้วเหรอโอ
ทุกคนอาจ้จะมองไม่เห็นนะคะ
เห็นเห็นเห็นมองไปเร็ว
ทุกคนตอนนี้เห็นแล้ว
อ้าวมองไปเร็วมองไปเร็วถ้าคุณแม่นี่เหยียบขี้ควายคาดครึ่งเลยค่ะคุณพ่อ คุณพ่อคาบได้ค่ะ
เอ้ยเอ้ย
เป็นไงลูกเห็นไหมเห็นในในกล้องไหม
มองเห็น นี่ไงเหลืองๆทุกคน
ตรงตรงนี้ตรงนี้ก็คือเป็นเป็นโบสถ์ไม้นะลูกนะนี่ที่ตรงเนี้ย เป็นโบสถ์ไม้ที่พระอาจารย์สุริยันนะครับได้มาจากศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศทั่วโลกเลยลูก
มาทุกคนเดี๋ยวเราไปดีกว่านะคะ
นะครับนี่เห็นไหมเขาบอกว่า ระวังพิษสุนัขบ้ามีอาการตายทุกรายนะลูกนะบอกมีมาให้เรา
เอ๊ะ ฮะมีมีหมาด้วยเหรอคะ
เขาบอกให้ระวังลูก
ไปทางไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
นี่นะครับผม
นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็เฮ้อ
โอ้โหทำไมคนจอดเยอะจริงเลย
หนูคิดก่อนว่าหนูจำได้ไหม
อะไรนะลูก
เฮ้ยคุณพ่อหนูจำได้
จำได้แล้วเหรอคะลูก
จำได้แล้ว
มีร้านกาแฟไหมไม่รู้คน
ที่ตอนนั้นนะหนูไปกับป้าเน่งแล้ว
แม่ดูสิ
อืมอืม
คุณพ่อไม่ให้หนูไปตรงนั้นอ่ะ
ตรงไหนลูก
เอ่อที่หนูจะไปแล้วคุณพ่อไม่ให้ไปจะให้กลับเลย
นี่เห็นไหมองค์พระสวยมากเลยแม่ตรงนี้เราไม่เคยเข้าเนาะ
นี่ค่ะ
เคยเข้าอยู่
เฮ้ยพ่อไม่เคยนะแม่เขาเพิ่งทำเสร็จ
อ๋อ
แม่
อ๋อจ้ะ
แม่มากับป้า
เอาจริงเหรอ
กับยาย
ใช่หนูก็ไปด้วย
เอาจริงเหรออืมเขาเขาบอกว่าคนจะรวยไปข้างหน้านี่คือคางจะยอยนะแม่นี่นะ
คุณบุ๋มบิงบิ นี่ดูข้างบนด้วยนะคะ
เอาเขาหมดไปไหนลูก
โอ้พ่อด้วยใช่ไหมคะพ่อ
สิวค่ะ
เอาเป็นสิวเหรอครับลูกครับ
ด้วย
สิวใกล้ๆคิ้ว
พ่อก็คางย้อยเหมือนกัน
โอเค
กระดังกังกิ๊กกระดักกิ๊กกระดักกิ๊ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็ได้ถึงแล้วนะคะ
อ่าเชิญเลยครับเราเราเข้าไปกราบพระตรงนี้ก่อนนะลูกนะแล้วก็ขอเดินดูก่อน นะครับแต่งกายให้สุภาพเห็นไหมคุณแม่ก็เลยให้หนูใส่กางเกงขายาวใช่ไหมลูกถอดรองเท้าตรงนี้นะครับ
ใช่ชิโน่
อ่าไปครับเชิญครับ มาจากมาจากเมียนมาเลยครับพ่อรู้เลยเนี่ย
เห็นไหม
อืม
หนูเอาเป็นสีอะไรอ่ะ
รู้ไหมวิธีการทำไงรู้ไหม
นี่นะคะบูชาธูปทันใจตรงนี้นี่ไงคะ
ฮะ อืม
สาธุ
สาธุ
เอหิ
เอหิ
สักกะ
สักกะ
นัตโบโบยี
นะโบโบยี
วันทานัง
วัน
แม่ถือกล้องให้พ่อหน่อย
อ๋อจ้าจ้า
เกมา อ่ะไหว้นะไหว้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  โอ้ย เอาเอาหน้าผากใส่เอาหน้าผากใส่ไว้เอาขอพรเร็วขอพรขึ้นหน้าผากตรงตรงกลางสิลูก
หน้าผากหนูโอเค
ได้หรือยังได้พรหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ ให้
พ่อหนักแล้วลูก
ขอพรหรือยัง
พ่อได้พรโอ้ยใช่เลย เอาเอาฝากเลยฝากตัวนี้ก็ได้ลูกโอ้ย เอาพ่อฝากให้ลูกรู้สึกว่าพ่อได้พรเยอะมากเลย
อะไรเนี่ย
แม่ไม่เคยไปเที่ยวพม่า อ้าวคิดเอานะหนูหนูคิดอะไร
เย็นเย็นค่ะเย็นเย็น
หนูคิดว่าขอให้
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
หยุดหยุดได้ละ
อ่าเดี๋ยวเรายังมีอีกหลายที่ลูกเดี๋ยวเราทำบุญต่ออีกหลายที่นะ แม่ดูคุณพ่อ
ของคุณพ่อหน่อยค่ะ
ดูดูค่ะ
ของคุณแม่เอาไหม
ไม่แม่ทำกับหนูได้ไหม
นั่นแหละ
ไม่เอา
ไม่เป็นไร
ให้หมดเลยแม่เอาเอาเอาแบงค์เล็กๆไปหมดเลย
แม่ผมสองอัน
สาธุอาหนูสาธุจิเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่เก็บไว้ให้เหมือนเดิม
อ่ะ อ่ะไม่เป็นไร
แม่ของแม่หนึ่งเหรอ
ชุดละสี่สิบบาทลูก
ด้วยกันด้วยกันลูกแป๊บเดียวไป
โอเคครับ
ให้ให้หนูทำเลย
ด้วยกัน อ่าโอเคสาธุยังลูก อ่าไปติดลูกนิมิตทุกลูกเลยนะลูกนะแม่ตรงนี้ครับผมให้พ่อเห็นด้วย
อ่ะ แล้วก็แตะ
แม่ <laughs> แล้วก็เห็นไหมกดลงไปลูกนะ
กดลงไปเหรอคะ
กดกดเบาๆค่ะกดเบาๆนั่นเห็นไหม
เนี่ย ติดเลยลูกเห็นไหมนั่นเห็นไหมเห็นไหมน่ะ
ได้นะ
อืม
เห็นไหมเป็นทองคำแต่ว่าเป็นทองคำเปลวนะลูกนะ
ช่วยกันนะคะ ตรงนี้แล้วก็ดึงตรงนี้ออกมาดึงกระดาษนี้ออกมา
โอ้สุดยอดเลยวันนี้วันวัน
ไหมนั่นไง โอเคไหม
วันพิเศษเลยครับแม่กับลูกครับก่อนหน้านี้ก็ลูกก็อยู่ในท้องแม่นะครับวันนี้นะครับ
ค่ะ
จิตใจหนูต้องหนักแน่นมั่นคงเหมือนลูกนิมิตนะครับ นี่รู้สึกว่า
เนี่ยค่ะ จ้ะ
พ่อ
เห็นไหม
พ่อเพิ่งเคยมานะเนี่ยครั้งแรกเลยโบเก้
หนูเคยมาหนึ่งรอบแล้วค่ะแต่มันก็
อือหื อ
แต่ตอนนั้นยังไม่มีลูกนิมิตนะยังไม่
ยังไม่
สวยมาก
ยังไม่สมบูรณ์นะคะ
ดูครับดูครับ คือกว้างมากครับกว้างมาก
นี่ ไป
อ๋อแม่ แม่จ๋าเพื่อนให้สอดตรงนี้
ไหนคะ
เอา
<laughs> เอาโอเคครับ ใส่เข้าไปครับสาธุอ่ะนี่ค่ะลูกนี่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 ตรงนี้ค่ะ
อาสาธุเร็ว
<laughs> ก็ไม่ให้ใส่ขันค่ะไม่เป็นไรใส่ได้หมดเลยลูกใส่ได้ทุกอย่าง
หนูพับกันสิลูก จ้าอย่างนั้นแหละถึงจะยัดเข้าง่ายค่ะ
ทีละใบทีละใบ กดแรงๆต้องเข้าไปเหมือนเล่นเกมค่ะ อ่าไปครับผมได้อยู่
เหมือนเป็นแบบเกม
โอ้วันนี้อิ่มอกอิ่มใจเลยอ่ะโอ้โหไปสาธุยัง
ไอ้
อ่ะนะครับผม
หัวหนูมีทองทองด้วย
จ้ะอ่ะโอเคครับโอ้สุดยอดมากเลยอ่ะเหมือนหินทาทาเป็นเหมือนสีของหยกนะลูก
พ่อหนูขนลุกเลย
นี่แหละนี่เนี่ยพญานาคลูก อ่ะไปไหว้พระกันนะลูก อ่ะอืมนะโมตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เทนะโตโย
นะนั่นใช่ไหมคะ
เอ้ามันกลัวเราเหรอแบบนี้
เอ๊ะแปลกมากเลยอีหมาบอกอีหมาวัดตูแล้วทำไมให้พ่ออุ้มนะ
ทำให้ก็ดีแล้ว ถ้าทำไมหมาตอนนั้นมันหางจุกแล้วหูมันตั้งแล้วค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรลูก
มันตั้งคืออะไรอ่ะ
โอ้โห ทำไมพ่อปวดเอวลูก
เป็นแฝดเลยหมา
ฮะ
ใช่
ทำไมพ่อปวดเอวลูก
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอลูก แม่ทำไมพ่อปวดเอว โอ้ โอ้โห โบสถ์ไม้ไหม โบเก้ดู ดูต้นใหญ่มากอ่ะ โอ้เป็นองค์แกะสลัก ไปไหน ให้หมดเลย
ตั้งไม่ปวดเหรอ
อ่ะหมดเลยค่ะนี่นี่แม่ดูสินี่ อ่ะ
อ่ะ แต่อย่างนี้ก่อน
ไม่ให้หมดเลย พ่อช่วย
เดี๋ยวหนูช่วยนะ
เก้าค่ะ
เก้าครั้ง โอ้โหก้าวก้าวไกลขนาดนั้นเลยลูก โอ้โห อยู่ในกล้องโกโปรสวยมากเลยลูก
สัพพะ
สัพพะนิพพานัง
นิพพานัง
คือสนุกแล้วก็แล้วก็ดีแล้วก็มีความสุขที่เราได้มาทำบุญนะคะ แล้วก็ถ้าเราได้บริจาคเอ่ออันนั้นนะคะ ก็จะได้ เอ่ออันนี้หนึ่งเล่มนะคะ เลือกอันไหนก็ได้นะคะ แม่ก็ได้หนึ่งเล่มเหมือนกันโอ้โหเหมือนกันเลย
ค่ะ
สงสัยเป็นแม่ลูกกัน
แม่ไปลูก
แม่บูชาไปฝากคุณยายลูก
นะคะ แล้วก็จะเอาไปให้แม่ ตอนนี้ เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ
เอามาอีกแล้วพี่พี่พี่จอนค่ะพี่จอนค่ะ ชื่อจริงพี่จอนจัดนะครับผม <laughs> ยิ้มน่ารักมากเลยครับโอ้โห
นี่
เมื่อกี้แกล้งน้องเลยนะเมื่อกี้เนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ยแกล้งน้องเก่งๆเดี๋ยวคุณแม่กับโบเก้ก็จะไปเวียนเทียนนะครับข้างบนนะครับเดินสามรอบนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สวดสิคะลูก
ขอบคุณคุณพี่พี่คุณป้าและเพื่อนๆที่อวยพรวันเกิดหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะปิดคลิปหน่อยครับวันนี้มาทำบุญที่
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง BOKEH TV ด้วยนะคะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
สาธุครับสุขสันต์วันเกิดนะครับคุณโบเก้นะ
ค่ะ
<laughs>